ครับ จะขอแนะนำอีกหนึ่ง App เป็นแอปของ สำหรับ เพื่อนๆร้านโทรศัพท์นะครับ เป็นแอปเติมเงินของ truemove นี่แหละครับ ลูกค้าก็จะต่อโปรนะครับ ผมก็จะมาเข้าเลือกตัวนี้แหละ เนี่ย ดูตัวอย่างนะครับ จะมีแถบให้เราเลือกเยอะแยะ บางทีเราไม่เลื่อนไปเรากดข้างบนเลย โปรลูกค้าก็เปลี่ยนไปเป็นตัวใหม่ จะไม่ได้เป็นโปรเดิม เพราะว่าเขาไม่มีคำว่าให้ต่อต่อโปร เคยกดตัวบนไปแล้วทำให้โปรลูกค้าเคลื่อนก็เลยไม่กล้ากด ทีนี้ผมก็จะมาเลือกแถบตรงนี้แหละครับ หาคำว่าต่อโปรให้กับลูกค้าก็มีโปรเยอะแยะแหละ เมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีแถบเยอะขนาดนี้ แล้วก็จะไม่มีคำว่าตัวต่อโปรด้วยครับ แต่ตอนนี้เขาน่าจะปรับปรุงใหม่หรือพัฒนาให้ดีขึ้น เสร็จแล้วก็มาเลือกดูช่องต่อโปรเห็นไหมครับ ก็จะมีเป็นโปรเดิมของลูกค้า ตัวนี้ลูกค้าทำโปรเดิมโปรสามร้อยบาท ก็ลูกค้าใช้ทุกๆเดือนแหละครับสามร้อยผมก็เลือกเป็นที่สามร้อย เนี่ยเลือกได้แล้วก็ต้องกดยืนยันครับนี่ครับโปรลูกค้าสำเร็จแล้วครับสามร้อยบาทต่อเดือนของ truemove ถ้าลูกค้าสนใจก็มาต่อโปรได้ครับ